รอบ audition Mrs. Thailand World และ Mrs. Tourism Thailand 20 and 24 จบไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะกับรอบ audition Mrs. Thailand World และ Mrs. Tourism Thailand 20 and 24 นางงามมีครอบครัวแล้วเวทีของตัวแม่ตัวมัมคัดเลือก 30 คนสุดท้ายแบบเข้มข้นสุดๆ มุ่งเฟ้นหาสาวงามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิง และเป็นตัวแทนของผู้หญิงไทยยุคใหม่ในการไปประกวดต่อเวทีระดับโลก 2 เวทีกับ Mrs. World และ Mrs. Tourism Universe นำทัพโดยกรรมการกิตติมศักดิ์คุณคิตตี้ กิตติพร นันตานนท์ Mrs. Thailand World 20 and 21 Mrs. World Photogenic 20 and 21 ผู้อำนวยการกองประกวด Mrs. Thailand World มอกี้ ดร.อังคนาง ชากิรา บำรุงสอน Mrs. Tourism Thailand 20 and 22 ผู้อำนวยการกองประกวด Mrs. Tourism Thailand มาดามพลังงานและบรรดากูรูนางงามดารานักแสดง
ในฐานะที่เมื่อวานก็มาดูการจัดงาน แล้วก็มาดูการจัดสถานที่อะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นแล้ว พอวันนี้ค่ะ วันนี้ที่เข้ามาได้เห็น ผู้เข้าประกวด ในวันนี้ก็รู้สึกแบบโอ้โหผู้เข้าประกวดในแต่ละปีของเราค่อนข้างที่จะ qualify สูงขึ้นมากๆ ทุกคนมีคุณภาพมาก แล้วก็ตั้งใจที่จะมามาก นี่ก็คือสิ่งที่เวทีก็มีความภูมิใจนะคะ ที่ได้จัดขึ้นแล้วเราได้เห็นพลังสตรี มารวมตัวกันในวันนี้ แล้วที่สำคัญเราได้รับพลังบวกจากหลาย ๆ คน หลาย ๆ นางงามแต่ละคน ผู้เข้าประกวดแต่ละคนน่ะมาแชร์ประสบการณ์ มาแชร์ความ spark ในแต่ละเรื่องที่เขาเด่นที่เขาเก่ง ซึ่งมันตรงกับบริบทเวทีของเรา แล้วก็คอนเซ็ปต์ในปีนี้คือ spark นะคะ ก็คือ be inspiration นั่นเองนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะเบื้องต้นเราจะประมาณนี้ของพี่ต้อยพี่ติ๊กบอกกี้ก่อน
ค่ะ ก็หมอกี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้ก็ประทับใจค่ะที่กิจกรรมของเรานะคะหรือว่าความเขาเรียกว่าคือความขวัญเนาะความตั้งใจของเราอะค่ะมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะค่ะแล้วก็ได้เห็นการกลับมารวมตัวกันนะคะของผู้หญิงนะคะเหล่า
ได้ความสนใจ
Mrs. อะค่ะที่จะมาคือมันไม่ใช่แค่การแข่งขันนะคะแต่ว่าเรามาจับมือนะคะเป็นเครือข่ายเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในชีวิตนะคะการใช้ชีวิตการ แนวคิดนะคะทัศนคติต่างๆและรวมถึงมุมมองการทำงานนะคะให้เราได้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็สร้าง แรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนอกครอบครัวเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
สำหรับหมวยนะคะก็เป็นผู้เข้าประกวดเมื่อปี 2023 นะคะ หมวยได้เห็นการเจริญเติบโตของเวที แล้วก็เห็นวิวัฒนาการความเก่งมากขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่มาประกวดในปีนี้บอกเลยว่ามาตรฐานสูงจริงๆนะคะ หมวยเห็นจากภาพถ่ายแล้วรู้เลยว่าเมื่อคืนนี้คือตื่นเต้นมาก คือทุกคนสวยมาก เราจะต้องสวยมาเบอร์ไหนนะคะ ที่จะมาต้อนรับความสวยของเขา แล้วก็แอบเห็นทัศนคติที่ดีนะคะ แล้วก็ความสู้ชีวิตของผู้หญิง ในยุคปัจจุบันที่เข้ามาประกวดในปี 2024 นี้อะค่ะ หมวยก็เชื่อว่าเราน่าจะได้คนที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะในปีนี้ค่ะ
ค่ะค่ะก็ดีใจกับกองประกวดในปีนี้มากๆค่ะเพราะว่าเมื่อกี้จากการที่ audition นะคะก็คือเห็นศักยภาพของรุ่นน้องของแต่ละคนนะคะว่ามีศักยภาพเยอะมากจริงๆค่ะคือในของก้อยเนี่ยปี 2023 โชคดีมากเลยค่ะที่ประกวดปีที่แล้วเพราะถ้าจะประกวดปีนี้อาจจะไม่ได้ตำแหน่ง
<laughs> จริง จริงจริงค่ะ
เพราะว่าปีนี้มีแต่คนสวยแล้วก็มีคนที่มีศักยภาพจริงๆค่ะแล้วก็แต่ละคน performance ดีมากค่ะและทุกคนนะคะก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะทุกคนมากันเต็มที่ค่ะแล้วก็คิดว่านะคะในปีถัดๆไปนะคะกองประกวดเนี่ยจะมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นอีกค่ะ
ยากจริงๆยากจริงคือแบบ
ยากจริงค่ะ ใช่ค่ะ
มีคิดเลยว่าเฮ้ยเอาหมดเลยดีไหมมีแบบมีแอบคุยกันด้วยนะว่าเอาหมดเลยดีไหมแบบว่า
อืม
แล้วก็คุยกันอีกก็บอกว่าแต่มันคือการประกวดเนาะ
ค่ะ
ถึงทุกคน
อืม
มันคือกฎเนาะ
จะดู มันคือกฎ
ใช่
คือกฎ
เราเลยแบบแต่เราคือทุกๆคนมีความที่เราอยากได้มีความ
ค่ะ
แตกต่างกันแล้วก็ เราก็ต้องตัดใจ ที่จะต้องแบบไม่เอาตาม30คนที่เราต้องเลือกค่ะอันดับแรกก็เราก็เลือก
เลือกตามบริบทตามโจทย์ของเราเลยค่ะ
ตามโจทย์เนาะ
Be inspired
ว่าสิ่งที่เขานำเสนอเราอ่ะเขามีการ
inspire ได้ทั้งตัวเอง ค่ะ
inspire อะไรกับใครได้บ้างเขาจุดประกายให้ใครในเรื่องใดๆได้บ้างบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาแบบอย่างที่เขาบอกว่าไม่ได้ perfect แต่สิ่งที่เขาไม่ได้ perfect แล้วเขาทำให้ตัวเองชีวิตของเขา มีความสุขแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าผู้อื่นสามารถใช้ชีวิตในแบบอย่างของเขาได้อันนี้ก็คือเขาก็ inspire เราได้ไม่ว่าหลายๆคนเรื่องลูกเรื่องการทำงาน สามีการออกกำลังกายคือฟังแล้ว วันนี้ เรารู้สึกเราได้อะไรจากผู้เข้าประกวดด้วย
ครบ <laughs> ใช่
ครบเราได้อะไรจากเขาด้วยเขาเหมือนเขา
ค่ะ อืม
บางคนก็สอนให้เราได้ยินอะไรบางเรื่องบางอย่างจากเขา แค่นี้เรารู้สึกเลยว่าเขา inspire เราแล้ว
ใช่
อย่างบางคนบอกยอมให้สามีด่าค่ะทุกวันไม่เป็นไรค่ะมีน้องคนหนึ่งเรารู้สึกว่าหรือว่าฉันต้องยอมบ้างวะ
<laughs> ใช่
แต่
<laughs>
เราก็จะเห็นความปรองดองในครอบครัว
ใช่
อ่า
เป็นมุมค่ะ
แต่บางคนชอบออกกำลังกายตั้งแต่อายุ30แล้วแกก็สวยมาก
ใช่50กว่าแล้วยังไม่แก่
เราก็มองแล้วทำไมเราไม่ออกกำลังกายมั่งวะ
ดูแลตัวเอง
อื
เราก็จะมี
ค่ะ
ม
คำแบบอย่างนี้ทำไมเราไม่ทำของเขาบ้าง
อืม
นั่นนะคะก็คือแค่นี้คือความ inspire ละแต่ละคนแตกต่างกันเห็นแววเลยค่ะ
ใช่ ใช่
แทบจะตัดไม่ออก <laughs> แทบจะตัดไม่ได้
ใช่
ตัดไม่ออกแต่ก็มองภาพเขาออ
ค่ะ
เออค่ะ
กว่าถ้าเขาอยู่กับกองประกวดเก็บตัวกองประกวดด้วยนะคะมั่นใจเลยว่าเขาจะแบบดีแบบเขาดีอยู่แล้วแต่เขาจะฉะฉานชัดเจนแล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องการ
สบายมากขึ้นอืม
inspire ของเขาอย่างแบบเพิ่มขึ้นอีกเป็นแบบ 200% แน่นอน
อืม
ถ้าเขาได้เก็บตัวกับเรา
ใช่ค่ะแต่จะบอกว่ากฎเกณฑ์เขามีค่ะก็คือเรามีกฎเกณฑ์อยู่5
ค่ะ
ค่ะ
ข้อค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
performance ค่ะแล้วก็ในเรื่องของความมั่นใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ speech
ค่ะ speech ค่ะ
สปีดค่ะแล้วก็
ซึ่งตรงนี้มันก็สามารถ
ก็ inspiration
ใช่
ค่ะ
ใช่
ตรงนี้
แล้วก็
ค่ะ
มัน มันวัดได้
ใช่แล้วก็ภาพ
ทุกอย่างจะต้องกลมกล่อมเนาะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของภาพรวมของความสวยด้วยแล้ววันนี้หมวยก็ได้เห็นแบบหลายๆคนที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆนะคะมาจากต่างจังหวัดแล้วก็เข้ากรุงเทพมาแบบผ่านความยากลำบากมามากๆแล้วก็บางคนก็คือเหมือนกับอยู่ในครอบครัวที่แบบมีความแตกแยกนะคะแต่ว่าวันเนี้ยคือเขาก็มีเป็นคนที่มีคุณภาพมากจริงๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะก้าวเข้ามาสู่เวทีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่
ก็คิดว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในความหลากหลายของแต่ละบุคคลนะคะที่เราได้เห็น
ค่ะ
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 เข้มข้นขึ้นมากๆคือแอบคุย
เข้มมาก
ใช่
กันเองตอนที่ห้องกรรมการบอกว่าโชคดีแล้วที่ 2021 22 23โอ้ยถ้าฉัน
ที่เราประกวดก่อน ใช่
เราเลยบอกว่า
ถ้าฉันมาลงปีนี้ฉันคงแย่
ฉันคงแย่ฉัน
เออใช่ใช่
จริง
ก็ปาดเหงื่อเพราะ
ใช่
จริง
ว่า ทุกคนที่มาก็ต้องหวังอ่ะ
ใช่ performance ดีค่ะ performance
ใช่ใช่ใช่
ใช่ performance ดี
ดีแล้วก็ personality ของแต่ละท่านก็มาแบบว่าดีมากๆเลยค่ะ
ใช่
เราคิดว่าน่าจะเกิดจากว่าเวทีเราเริ่มมีการพูดถึงบอกต่อกันมากขึ้นชัดเจนขึ้นทำให้เรามีแรงดึงดูดคนที่เขาแบบมีศักยภาพมีความสามารถแล้วเขาก็อยากจะมีช่องทางในการที่แบบเพิ่มตัวตนแล้วก็
ค่ะ
แบ่งปันเรื่องราวของเขาไปกับคนอื่นทำให้เราได้รับ feedback คนที่แบบดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอีก
ใช่
ใช่
ใช่ก็เป็นอะไรที่พวกเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำเพราะเรารักด้วยที่อยากจะทำตรงนี้การที่ทำเวทีเราไม่ได้มาให้คนมาแข่งขันกันเพื่อเกิดความแบบขัดแย้งแต่เราอยากจะเอาเวทีของเราเนี่ยค่ะมาเป็นตรงกลางที่ทำให้ผู้หญิงที่เขาสมรสแล้วหรือผู้หญิงทั่วไปเนี่ยได้เห็นถึงแบบ การสมรสแล้วเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะไม่ใช่จุดจบแล้วก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ทำอะไรให้มากกว่า บางคนอาจจะยังไม่อยากทำงานหรืออะไรแต่พอเห็น สาวๆพวกนี้เอ้ยลุกขึ้นมาทำธุรกิจ
ใช่
อาจจะประสบความสำเร็จปังขึ้นมาคนนั้นยังทำได้คนนี้ยังทำได้เลยบางคนอยู่ในครอบครัวแบบอาจจะขัดแย้งกันแต่พอมาฟังเขาเฮ้ย เราสามารถทำครอบครัวเราให้ดีกว่านี้ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นนี่ก็คือจุดประกายที่เราอยากจะ เรามีเวทีนี้ขึ้นมา
แล้วก็เวทีนี้
เพื่อสังคม
ได้สร้างอาชีพด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อาบางคนก็เหมือนกับแบบว่า ได้มีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพอะค่ะเป็นอาชีพที่แบบว่า
ค่ะ
เขาเรียก connection ดีๆอะค่ะใช่
ใช่ค่ะการมารวมกันก็ทุกๆคนส่วนใหญ่ก็เป็น entrepreneur
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาก็มีแลกเปลี่ยนอาชีพแลกเปลี่ยนทัศนคติแล้วบางคนจับมือกันทำงานร่วมกันเรา
ใช่ค่ะ
ใช่
สองคน
เราสอง <laughs> ค่ะ
พูดไปแล้วเราสองคน
ค่ะ
<laughs> เราก็ได้ทำงานร่วมกันเปิดธุรกิจคู่กันแล้วบางคนก็มีแบบ
ค่ะ
รับงานแบบว่า
เป็นอินฟลูเอนเซอร์
อาเป็น
influ
จากที่เคยเป็นคุณแม่อยู่
Influencer ใช่
สร้าง
บ้าน
ใช
งาน
ธรรมดา
่ใช่
ด้วย
ค่ะ
กลายเป็นเพราะว่า Mrs Thailand World Miss Tourism ทำให้
สร้าง งานสร้างอาชีพ
ใช่ค่ะ
เขามีตำแหน่งสร้างงานสร้างอาชีพได้
ใช่
ค่ะ
ใช่
อีกอันนี้คือดีจริงๆ
ใช่
ค่ะ
ดีมากๆ
คือหลังประกวดเราก็ยังเป็นเครือข่ายค่ะเราก็เจอกันตลอดแล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะ
ค่ะใช่
ก็จะอยู่กันเป็นเครือข่ายแหละค่ะก็
ใช่
อืม
ดีใจที่กิจกรรมของเรานะคะได้เป็นส่วนในการส่งเสริมบทบาทสตรีในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เคล็ดลับจริงๆก็คือตัวเขาต้องเป็นตัวเขา
ใช่
อย่าประดิษฐ์ เพราะเราจับได้
<laughs>
เราผ่านมาแล้วค่ะ เราถึงทุกคนก็จะแบบเหมือนอยู่กับคิตตี้นะทุกคนก็จะบอกว่า พี่คิตตี้มี character มีความรุนแรงโวยวายโผงผางที่ขัดแย้งกับการเป็นนางงาม แต่นั่นแหละคือมันงามแบบตัวเรา
แบบเรา
ใช่ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องแบบเป็นนางงามที่แบบสุดเรียบร้อยกันเสมอไป
ใช่
เป็นนางงามที่โผงผางแต่เราคือเรารู้แล้วว่านี่คือบุคลิกภาพ ทุกคนต้องเป็นตัวเอง
ค่ะ
การเป็นตัวเองนี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เราจะมองเห็น
ก็จะอยากให้ผู้เข้าประกวดอะค่ะ มีเขาเรียกว่ามั่นใจในตัวเองไว้ก่อนเลยค่ะแล้วก็ทำแบบคือ joy อะค่ะม่วนจอยทำแบบมีความสุขขอให้มีความสุขนะคะในการร่วมกิจกรรมนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะในเรื่องของโจทย์กองนะคะตามบริบทในปีนี้นั่นก็คือ
ใช่มีความสุข เรามองเห็น
Inspiration แล้วก็บริบทของเวทีทั้ง2เวทีของเรานะคะค่ะจะได้เขาเรียกว่าตรงโจทย์นะคะแล้วก็ตรงเป้าหมายค่ะตัวแม่นะคะอย่าหลุดเป้าหมายนะคะ
ค่ะ
<laughs> ตัวแม่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ